นี่เป็นหลักเศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่หนึ่งอย่ามีหนี้ สองสร้างสรรค์ของตนเองฝีมือความสามารถลงทุนลงแรงทำเองให้มันเกิดผลผลิตที่เราจะอาศัยเป็นอาหารเป็นเครื่องอาศัยเครื่องกินเครื่องใช้ แล้วเราก็กินก็ใช้ที่เราเป็นแรงงานเป็นความรู้เป็นสัดส่วนที่เรามีสิทธิ์เต็มที่ ให้เหลือให้พอของตนเองและก็เหลือต้องเกินที่ตัวเองกินใช้ แบ่งแจกคนอื่น ให้เหลือให้เกินให้ คนอื่นได้กินใช้แม้มันจะไม่โดยตรงโดยอ้อมเราก็ต้องรู้ความสามารถและแรงงานอย่างอาตมาไม่ได้ปลูกผักปลูกพืช ก็แต่กินผักกินพืชโดยอ้อม ไม่ได้เป็นของตนโดยอ้อมแต่เราก็มีส่วนมีสิทธิ์ในนี้ นะทำงานส่วนที่เป็นสิทธิ์เป็นหน้าที่ของตนเองเท่านั้น นะ ให้พอ ให้เหลือแล้วแจกจ่ายเจือจาน